ทำไมไม่ใช้เทคนิคการทุบจากภายนอก คนเราถ้าไม่ได้ฝึกเทคนิคการส่งแรงของวัตถุช่วยยากและไฟราม ฟันขโมงเต็มรถแล้ว ผู้ที่เข้าไปช่วย สวัสดีครับ ตอบคำถามนะครับ คนไม่ได้ฝึกก็วิเคราะห์ไป ส่วนคนฝึกมันก็จะมีระดับตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปรมาจารย์ชำนาญเชี่ยว มาดู เมื่อโดนไฟ อันนี้คือระยะทุบ หวดให้เกิดรู แต่พอเกิดรูแล้วตอนเข้าไปช่วย คนเข้าไปช่วยสำลักฟันน้ำหูน้ำตาไหล ค้อนทุบกระจกจะติดไว้ใกล้รถ ต้องให้ครูทั้ง3ท่านฝึกหมัดต่อยทะลุกระจกไหมไม่ต้องยากเกิน แล้วอะไรดี วิชามวยค้อน หาอุปกรณ์สวมใส่ มวยค้อนติดตัวเอาไว้ ใช้ป้องกันผู้ร้ายเวลาบุกเข้ามาในโรงเรียนได้ด้วยนะ และใช้ทุบสิ่งของวัตถุต่างๆได้ด้วย สรุปนะครับ ขนส่งกับผู้ประกอบการไปวางระบบความเข้มข้นปลอดภัยใหม่ และครูควรฝึกอาวุธประยุกต์ติดตัวไว้1อย่างครับ จบ